การน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สร้างความมั่นคงทางอาหารสู่ปฏิบัติการ เก้าสิบ วัน ปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารรอบสอง โดยนางสาวนฤพรเพชรสังฆาต นักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการ สังกัดสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอแม่เปิน จังหวัดนครสวรรค์ เพื่อเป็นการสร้างความต่อเนื่องจากการดำเนินงานในปีที่ผ่านมา ทำให้เกิดความตื่นตัวในการสร้างอาหารที่ปลอดภัยด้วยตัวเอง และใช้พื้นที่ให้เกิดความคุ้มค่าที่สุด นางสาวนฤพรเพชรสังฆาต ได้ดำเนินการปลูกผักสวนครัว ตามแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี มีการปลูกผักสวนครัวหลายชนิด เช่น ชะอม พริก ขิง ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด กะเพรา และอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งผักสวนครัวที่ปลูกนั้นได้นำมาเป็นอาหารให้กับคนในครอบครัว ทำให้เราเกิดความมั่นใจในเรื่องของความปลอดภัย และทำให้ลดค่าใช้จ่ายในการซื้อกับข้าวของที่บ้านเป็นอย่างมาก